สองดาวนี่แบบ
กูเล่นกลางอยู่แล้ว
เจ็บเลย
ปกติ
ยาวใครก็ได้ไอ้เหี้ย
โอเคนะกูอยู่
กูช่วยยาว
เจ็ด
กูอยู่ไว้ล่าง
ยาวใครก็ได้
กลางก็ระวังระเบิดแล้วกันมึงอย่ายืนสามแยกอะกูพูดแค่นี้
กลางออกว่ะ
ไปโดดไว้โดด
ตายบอล
สวยวัน เฮ้ยกลางจะออกกลางจะออกกลางจะออกแล้วระวังกูกูไม่ได้ดูกลางแล้ว
ตาย
สวยสวย
ไว้ล่างอ่ะเจ็บแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ตายตายไวล่างตายแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยบอลโดนพวกไปโง่
ไปบนไปบนเจ็บไปบนเจ็บไปบนเจ็บลงล่างกำลังกำลังลงล่าง
ไปบน ซากซากขนาดเลยบอล
ไปบนก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเอแล้วปะเนี่ยอยู่บนอยู่บน สวย
เดี๋ยว คนละตัวคนละ
ไม่ใช่เฮียนี่ที่เจ็บ
เจ็บเจ็บ
ตัวจำไว้
อีกคน
กูเหลือ
คนละตัว
นึงไอ้เฮียนี่เจ็บไอ้เฮียนี่เจ็บ
แปดกูเหลือแปด
หาตัวนี้ก่อนมึงใจเย็นมึงใจเย็น
ตัวนี้เจ็บ มันอยู่แถวแถววายอะไอ้ส้นตีนอะ ไม่อยู่ยาวฟิลกูพูดเลยว่าพูดเลยว่ามันไม่อยู่ยาวมันอยู่แถวบ้านเราแล้ว
ลองมันโยกแล้วกัน
ไปบน
นี่ไงวายบน
อยู่ไหนแล้ว
วายบนวายบน
ไปบนใช่ปะ
ฟิลมึงเจ็บมึงยืนเปิดทำไมอะ วายบนเหมือนเดิมวายบน
เคาะเคาะเคาะแหน่ ไอ้หี
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้กูกูไม่ออกไปคนหนึ่งอะอย่าเชื่อกู อยู่
วายบนเหมือนเดิมไอบอลไปดักห้องแดง
กูเจ็บ มาก
มึงอย่า
เลยมันเจ็บ
กูเหลือแปด
ออกไปเชื่อกูอย่าออกไป ให้บอลไปแล้ว
ฟิววัดเลยไอบอลบอลบอลดันและบอลดันไอฟิววัดฟิววัดเลย
ไม่ไอฟิลไอฟิลวัดวัดวัดให้มันยิงกันก่อนดิ
เออฟิวฟิววัดเลยวัดเลยยิงเรียกยิงเรียก
โยกมาก
มาแดกเลยลงล่าง
กูว่ามันไปแล้วเรียบร้อย
ไปไหนแล้ววะ อยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ย
ฟิวลบฟิวลบ
ว้ากูเจ็บ มันโดดไปแล้วโดดรถเยอะ
เล็งเล็ง
โดดพูด
หายแล้ว แต่มันเจ็บอะ
หายแล้ว
กูแหมของครบอยู่แล้วสเต็ปเนี้ย
Bomb has been planted.
ให้ตายเอาให้ตาย
ระเบิดยัด
อุ้ย
ขวาไม่ใช่ทางนั้นเหรอ ไม่ใช่จุดวางเหรอ
Headshot.
เออให้กูรู้
ว่าอะไรสัตว์
เห็นได้ไงวะ เห็นได้ไงวะ
มันวิ่งออกไปไอ้เหี้ย
แต่มันกู้กู้มันได้กู้มันนั้นกวนตีนไอ้เหี้ย
อย่ากวนตีนมันอย่ากวนตีนมัน
ฉีดด้วยฉีดด้วยฉีดด้วย
Bomb defused.
ไม่เอายังไม่ฉีดไอ้เหี้ยใจเย็น
Mission success.
อ๋อ ไอ้วันมาวัน สวย
สวย
เย็ดเค ไอ้วันแม่งดุว่ะไอ้เหี้ย อ้าอ่าอ่าเล่น
Bomb defused.
เล่น เล่นลีตะคู่
เย็นเพื่อน
คือประตูคู่ไปแล้ว
ตายไอ้เหี้ย ถ้ากูเล่นโอเอนะเดี๋ยว
Bomb has been planted.
สวยวัน
เพื่อนกูเหรอเพื่อน
ตาย
เฮ้ย
กูเหรอ
สวยสวย
เพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอ
ตายหมดยังหมดยัง
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวตัวท้าย
กูเลยกูเลย
พูดดิพูดดิพูดดิ
ตัวท้าย
กูเลย
เฮ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงอยู่ไหน
ลูปู
ลูปูลูปู
บอลน้อง
Headshot.
เอ้ย
เออสวย
ฉีดฉีดฉีด
ปิดดิ
เอ้ย ได้ได้ได้
Bomb defused.
โอ้ยิงได้
หมดเลยเฮีย
กูสะใจว่ะกูยิงหัวห้าดาวได้
คือแบบหัวหัวแตกเอาหัวแตกเอาเลย
ตาย
Headshot.
เอากองกูรับไป เดี๋ยวกูไปซับให้
อยู่ไหนแชน
วายบน
สายบนใช่ปะ ยาวเข้าบอก
ไปโดดโดดเลยโดดเลย
เอาแล้วไปไง เอาแล้วแอล
เฮ้ยช็อตไอ้เหี้ยเฮ้ย
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว
สองสองนะ
แชนกูรอ
ไปบอล
ไอบอลขึ้นไปยืนยืนบนกล่องแล้วก็ส่องไปบีได้
สามแยก
บอล
สามแยก
แยกสามแยก
เอามึงลงมาแล้วเนี่ยว่ะ
สามแยกมี
โอเค
ตัวคู่ตัวคู่
Bomb has been planted.
แต่กูพูดคือรอ
รอแป๊บ
บอลเดี๋ยว
Double kill.
ในบอมในบอมในบอม
แชนกูล็อกกูล็อกล็อกซอยแชนรอแป๊บนึง
ระวังดันระวังดัน
Headshot.
เออ
สวยครับ
ทำได้แบบนี้
วู้
ไอพีไปไอพีไป
ฉีดฉีดฉีด เออ
เอ้ย เออ
Bomb defused.
คู่กูหมดไอ้ มันเหลือเท่าไหร่วะ
ห้า
ระวังยาวระวังยาว
เฮ้ยเข้าบีมาแล้ว
มีแล้วเหรอ
กูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
ลูปูลูปูลู
วันไปเลยวันสวยวันสวย ตาย
Headshot.
วันวันวัน
ฮะ
เห็นไว้ใจเย็น
อยู่ไหนอยู่บนใช่ปะ
ไว้บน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 มันไว้บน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 มัน
รออยู่รออยู่ รออยู่
มึงอะใจเย็นไอ้เหี้ย
ไว้บนมันไว้บนมัน กูโคตรซาดกูพูดแค่นี้กูพูดแค่นี้ เอ๊ะโผล่มาเด็ก
อย่าดันอย่าดันอย่าดันอย่า
อุ้ย
Double kill.
เจ็บเจ็บบอลตัวนี้เจ็บบอลกลับมาเลยกลับมาเลยบอลกลับมาเลยตัวนี้เจ็บไอเฮียวันไอเฮียวันตัวนี้เจ็บมึงฟังกู
พอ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 
เออ
ตัวนี้เจ็บกูพูดเลยโดนทั้งปืนโดนทั้งพก เหล่าให้หน่อยครับ
เหล่าเฮียอะไรตลก
ไม่ อย่าเอ๋ออย่าเอ๋อ วันยาวันยา ไอ้เฮียเนี่ยโดนพกกูไปสองหัวกูจำได้
โดนพกกูไปสองหัว
เอาแหลมๆเลยนะ
รอเราแค่รอเห็นแล้วบอก
ทำไม ทำไมต้องเหลา
เห็นแล้วบอก
ทำไมต้องเหลา
ไม่ต้องรีบวัดเห็นแล้วบอก แล้วก็ไปลุมแค่นั้นจบ
ทำไมกูไม่เห็นแชทเลยวะ
คนคนต้องคนตายถึงจะเห็น อยู่ไหน
ยาวยาว
ยาวนี่คือเออ
โอ้โหบอกกูโคตรซากอะไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
Blue team win.
ที่สองอะครับสิบคิวสิบคิวเบาๆ
ว้าวไอ้เหี้ยสองแปดไอ้สัตว์
มึงดูกู assist ตั้งหกอะมึงคิดเอาอะปืนพกกูอะ มาห้าดาวชิโร่อะ